สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง YouTube ค่ะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพามาพบกับเจ้าแคป XLT นะคะ คันนี้นะคะเป็นแคปยกสูงนะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ หก เกียร์ หก สปีดนะคะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นแคปยกสูงนะคะ สามารถลุยน้ำสูงได้ แปดสิบ เซนเลยค่ะ รุ่นนี้แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทาง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของเล็กด้วยนะคะ ต้นกันที่สกู๊ปฝากระโปรงนะคะ สกู๊ปฝากระโปรงเป็นทรงฟิตนะคะ บานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยขอบนะคะ สีดำด้านค่ะ พร้อมด้วยม้านะคะ สีแดงค่ะ ตัดกับเจ้าตัวรถสีดำมากๆเลยนะคะ ชุดกันชนหน้านะคะ เป็นชุดกันชนของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับเจ้าตัวฟอร์ดนะคะ สีดำตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ พร้อมด้วยไฟทับทิมนะคะ ยาวๆสามจุดค่ะ ตัวนี้นะคะ กันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ กันแคลงด้านล่างคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านค่ะ ก็จะมีสีแดงนะคะ สีดำด้านแล้วก็สีบรอนซ์เงินให้คุณลูกค้าเลือกนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นเจ้าตัวยกสูงนะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เอกลักษณ์ของเจ้าตัวสไปชุดแต่งชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ไฟหรี่ตัว C แบบนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากเล็กได้ติดตั้งนะคะครอบไฟหน้าให้แล้วนะคะ ได้ทำการนะคะ ติดอัปเกรดไฟนะคะ ไฟหน้ามัสแตงนะคะ ก็คือจะเป็นสเต็ปไฟวิ่งด้านล่างนะคะ คีบฉลามนะคะ วงแหวนนะคะ แล้วก็ลูกแก้วค่ะ รุ่นนี้นะคะ คิ้วล้อนะคะ มากับเจ้าตัวชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือลูกค้าเลือกเป็น ดำด้านนั่นเอง เป็นแบบเรียบนะคะ มีแบบเรียบกับแบบหมุดให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ มากับยางนะคะ รุ่นนี้นะคะ ยางเป็นยาง all terrain นะคะ หน้ายาง สองหกห้า นะคะ ทับ เจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นแม็ก สิบหก นิ้วนั่นเองค่ะ แม็กก็มีลายให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยนะคะ สติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ สีขาวนะคะ มาพร้อมกับตัดขอบสีเทานะคะ พร้อมด้วยตัวอักษรนะคะ Wildtrak สีแดงค่ะ ก็ทำให้เจ้าตัวสติกเกอร์ของเรานี่มีความโดดเด่นเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ แก้มข้างนะคะ แก้มข้างเดิมเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าตัวสีโครเมียมนะคะ เล็กได้ทำการนะคะครอบแก้มข้างให้นะคะทำให้เป็นสีดำด้านค่ะ กันศาสตร์ประตูนะคะ ติดตั้งให้นะคะ ยาวไปจนถึงช่องแคปนะคะ รวมทั้งได้ยังทำการติดตั้งนะคะราวหลังคาทรงสปอร์ตให้กับตัวรถด้วยทำให้รถเรานะคะ มีมิติที่โดดเด่นเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ด้านท้ายนะคะ ได้ทำการติดตั้ง roll bar เหล็กนะคะคันนี้เป็นเหล็กแท้นะคะ แบรนด์ Outlander ค่ะ แข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ติดตั้งครอบไฟท้ายให้นะคะทำให้ไฟท้ายของเรานะคะ มีมิติที่โดดเด่นเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมด้วยทำการติดตั้งสติกเกอร์นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ทำให้ท้ายรถของเรานี่เด่นเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ รวมทั้งกันชนท้ายของเรานะคะ จากกันชนท้ายเดิมของคันนี้นะคะ เล็กได้ทำการอัปเกรดกันชนนะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ แบรนด์ Outlander นะคะ มีห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงแบบนี้เลยพร้อมด้วยย้ายเซ็นเซอร์นะคะ จากเซ็นเซอร์กันชนเดิมมาที่กันชนเหล็กใหม่นี้ด้วยค่ะ แล้วกันชนนี้นะคะยังมีการบอกว่ามีไฟส่องแสงสว่างที่ป้ายทะเบียนให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะทำกันรอยขีดข่วนกันได้ดีค่ะ ตัวนี้นะคะเท่มากๆเลย สติกเกอร์นะคะ เรามีลายให้เลือกนะคะ มากมายเลย หรือว่าลูกค้าจะออกแบบลายสติกเกอร์เองก็ได้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบด้านหน้านะคะ ไฟหน้าก็จะเท่มากๆเลยนะคะ ยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัวแคปสี่ประตูคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจฟอร์ดป้ายแดงนะคะ โทรหาเล็กนะคะ ศูนย์แปดเก้า นะคะ แปดเก้าแปด ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง หรือว่าจะคอมเมนต์ที่ช่องทาง ยูทูป หรือว่าจะทักมาที่ไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะแปะบาร์โค้ดไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะสนใจกระบะแคปกระบะสี่ประตู เอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่ง หรือสนใจเป็น Ford Next Gen นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ มีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศ ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่เรานะคะ สาขาฟอร์ดพระประแดงนี่นะคะ เรายินดีนะคะ ส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้เล็กขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Program activated.